ไปเลยครับ
คิดส่วนร้อยหนึ่งขึ้นที่สามขีด
ใช่ใช่
เมื่อเมื่อเช้านี่ก็
โอ้ย
รับมาสิบเก้าบาทลูกสาวก็ไปเรียนหนังสือเนี่ยว่าเรียนลูก
ผู้กำกับอยากอยากได้รูปที่แกถ่ายด้วยเดี๋ยวจะส่งให้นะ
ครอบครัวเลย
พี่ถ่ายรูป อยากมีรูปด้วย
เออ
โทรศัพท์หมดแล้วนะโทรศัพท์ขึ้นหมดแล้วนะน้องครับ ให้ก็นั่งเลยนะ
นั่งไป
เข้ามาใกล้ๆนะ ปอข้างหลังเนี่ย ปออยู่ฝั่ง เอาให้ให้ให้ยกมือชี้ใส่นี่ชี้ของกลางนะ พี่พี่เขาเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะมีเนี่ยเซฟเนี่ยมีเซฟมีเซฟป้องมาด้วยนะ
โอ้ดัดแปลงดีนั่นน่ะ
แน่นอนขนาดนี้
มีเซฟ
มีเซฟป้อง นะครับ ให้ดูดีใช่ไหม โอ้ไม่จากโคราชเลยเหรอ
ครับ
ออกไปแล้วใช่ไหม
อืมเขาเอาของมาตั้งแต่
ลพบุรีครับ
หืม
ลพบุรีครับ
บุรีรัมย์
ลพบุรีครับ
ลพบุรีเขาเขามาส่งหรือว่าเราไปเอาเอง
เขาส่งแล้วผมไปรับเองครับ
อืม เราทำมานานยังครับเนี่ย
หกเดือนเลยครับ
หกเดือน
กี่ครั้งแล้ว
กี่ครั้งนะ
เจ็ดประมาณหกเจ็ดครั้งครับ
อืม ประวัติเราเคยต้องโทษอะไรบ้างครับ
ก็ ครอบครอบยาครอบครองยาเสพติดครับ
อืม
เสียสารออกมาครับ
อะไรนะครับ
ประกันไอเสียสารออกมาครับ
นี่อยู่ในระหว่างประกันใช่ไหม
ก็คือไม่ใช่ครับ คือเสียออกมาแล้วครับ
อืมสิ้นสุดแล้ว
ครับผม
นี่มาก่อเหตุอีก
ครับ
ตอนนี้มันเม็ดเท่าไหร่ครับยาบ้า
เม็ดสามสิบบาทครับ
เรารับมาเท่าไหร่
ก็ ประมาณสิบเก้าบาทครับ
รับสิบเก้าเราขายขายสามสิบ
ครับผม
สามสิบนี่ปลีกหรือส่งครับ
ก็ส่งครับ
ส่ง
จะปีกไง
ขายปลีกเท่าไหร่
ปลีกไม่เคยขายครับ
ปลีกเราไม่รู้เลยเราส่งอย่างเดียว
ครับ
ส่งทีทีเท่าไหร่ครับ
ก็ทีละ สามสิบสี่สิบนะครับ
อืม
จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังตะเข้และฝ่ายปกครองออกตรวจร่วมกันนะครับขณะนั้นได้ทราบข้อมูลว่าที่กระท่อมบ้านที่กระท่อมดังกล่าวซึ่งเป็นของนายสามารถนะครับมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเป็นผู้จำหน่ายนะครับให้กับกลุ่มวัยรุ่นผู้ใช้แรงงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงได้ไปตรวจสอบที่กระท่อมเมื่อไปเดินทางไปถึงกระท่อมพบนายสามารถอยู่ที่บริเวณหน้ากระท่อมนะครับเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองวิ่งติดตามทันนะครับแล้วก็เชิญตัวมาที่กระท่อม เราขอทำการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นมีผลเป็นบวกยอมรับว่าได้เสพนะครับจากนั้นมีมูลเหตุในการที่จะขอตรวจค้น ในที่กระท่อมนะครับจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงาน นะครับแล้วก็ขอตรวจค้นผลการตรวจค้นพบ ยาบ้านะครับ จำนวน หนึ่งพันสองร้อย กว่าเม็ดนะครับพร้อมอาวุธปืน แมกกาซีนซึ่งเป็นเป็นประดิษฐ์เองนะครับจำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนปืนจำนวนสี่นัดนะครับบรรจุอยู่ในรังเพลิงบรรจุอยู่ในแมกกาซีนนะครับแล้วก็พร้อมกับ ยาบ้าพร้อมกับ ลูกซองกระสุนลูกซองนะครับจำนวนยี่สิบสองนัดนะครับอยู่ในกระท่อมนะครับสอบถามผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเป็นของตนเองซึ่งได้ซื้อยาบ้ามาจากเขตลพบุรีในจำนวนหนึ่งมัดเมื่อวันที่ วันที่สิบหกที่ผ่านมานี้นะครับในราคา สี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็มาจำหน่ายให้กับ ชาวบ้านในเขตนี้นะครับโดยจำหน่ายเม็ดละสามสิบบาทครับ เมื่อวานนี้ท่าน สองพัน เมตรก็สุดท้ายมารับสารภาพมา ใส่เตรียมอีกผู้หญิง
รูปไปมานั่งลงเจ้าก็มานั่งลง
อันนี้มานี่
คุณเป็นผู้ต้องหาเดี๋ยวผมไม่ใส่
เราสามีภรรยาเนี่ย
ร่วมกันอยู่แล้ว
ไม่ไม่
ลงทั้งคู่เลยนั่ง
เอาไม่ร่วมกันมาถ่ายรูปไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
ไม่เอาไม่เอาเมียผมไม่เกี่ยว
เอา
เจ้าลงดิ
ทางคู่
นี่
กล้องกล้องผมนี่
ตรงนี้
เจ้าจะจะภาพภาพภาพรวมเด้อเออทางที่นี่ก็มาให้มาเงี้ยให้มาเงี้ย
มา
ให้เห็นภาพรวม
อืม ตกนะ
เมื่อกี้ไทยอยู่ในในนี้ด้วยนะเอาตั้งแต่แรกขั้นตอนมาอยู่ใน
ขอเชื่อนะครับ
นะ
ขอเชื่อนะครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนสิมึงเอาให้หมดให้หมดก่อนมึงไปโยนลงน้ำโยนตรงไหน
เดี๋ยวดูในรถ
เอออยู่กับตัวมึงอีกอ่ะ
ต้องเรียนอะไรก็ดี
เขารู้จักกันนะถ้าอย่างนี้น่าจะรู้นะ
อืม
ขอเชื่อนะครับ
นี่มีสามเม็ดใช่ไหม
เองอยู่ที่ไหนวะโสมโอ้มันสุดๆนี่นะวะน้ำโสมนะ อืมก็ตายกูเป็นประหลัดอยู่นะ
หมดยัง
น้ำโสมเหรอ
ไอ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 
ดินแดนดินแดนธรรมดาเลยเดี๋ยวนั้นนะ
ไอไอก็อยู่ในนี้
โอเค
ดูดีๆยังยังมีอีกน่าจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละจุดก่อนเอานี่เอานี่คนนี่อันนี้อันนี้ออกไปข้างนอกเลยใส่ใส่ลังออกไปข้างนอกเลย
ไม่ได้แก้ผ่าลงกี่ครับ
คน
ไม่ได้แก้ผ่าลงเลย เนี่ยในปลาเข่าผมเหรอเมื่อกี้
เนี่ยเอาไว้ตรงไหนอีก
ในปลาเข่า
อยากจะเคลียร์
เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีก
ไม่ใช่
ผมบอกว่าผมจะยิงมันมันยอมนะครับ
เนี่ย ดีมาก
ปืนนะได้ข่าวว่ามีปืนเหรอปืนไม่ไหน
อยู่ไหนต้องมาก
อันนี้โทรศัพท์เองใช่ไหม
ครับผม
มีกว่านั้นมีกว่านั้น เฮ้ยแค่นี้มันไม่สมศักดิ์ศรีแกหรอกเฮ้ย มันมากกว่านั้น
อันนี้อะไร
น้ำโสมก็รู้ดีอยู่ โอ้ ดินแดนปลดปล่อยได้เลยด้าน
เออไหนล่ะไหนไหนแล้ว
เดี๋ยวค่อย
นี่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 
ดูให้ละเอียดละเอียดอีก
ดูละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนที่สุด
เมื่อกี้ไทยอยู่ในในนี้ด้วยนะ เอาตั้งแต่แรกขั้นตอนว่าอยู่ในนี้ นะ
โอเคเดี๋ยวก่อน